กี้ยอมแล้วค่ะ กี้ก็คือเซเลนสกี้เนี่ยนะคะ ยอมแล้วนะคะ คืองานนี้เนี่ยจะบอกว่านี่เป็น ชัยชนะครั้งหนึ่งของการกดดันของอเมริกาก็ว่าได้นะคะ ยู เอส เอ อเมริกาเพิ่มความกดดันเพิ่มอีกนิดหนึ่งเพิ่มความกดดันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งการกดดันล่าสุดที่รายงานไปเมื่อวานก็คือการกดดันเรื่องของการตัดความช่วยเหลือทางด้านของการทหารทันทีเนี่ยนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการเพิ่มแรงกดดันที่ทำให้เซเลนสกี้บอกยอมแล้วครับ ยอมแล้วครับ เอาเลยอยากจะมาคุยเรื่องแร่เมื่อไหร่ยังไงเนี่ยเราพร้อมทุกอย่าง แถมยังโอ้โลมปฏิโลมเชิดชูขอบคุณ รู้บุญคุณของโดนัลด์ทรัมป์ของอเมริกาอีกเนี่ยนะคะ ประมาณว่าพี่ทรัมป์อยากได้อะไรเนี่ยพี่กี้จัดให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ขออย่างเดียวว่าอย่าทิ้งเราเลยนะคะวันนี้ติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันนะคะ ตอนนี้มีแหล่งข่าว สี่ คนเลยค่ะ ให้ข้อมูลกับรอยเตอร์นะคะว่ารัฐบาลทรัมป์แล้วก็ยูเครนมีแผนที่จะลงนามสัญญาเปิดทางให้อเมริกาได้เข้าถึงแหล่งทรัพยากรแร่ของยูเครนเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อแลกกับการให้ความช่วยเหลือทางด้านของทหารต่อไป แต่อย่างไรก็ตามค่ะ คือรอยเตอร์ก็บอกว่าแหล่งข่าวของเขา สี่ คนเนี่ยพูดเหมือนกัน แต่พอไปถาม บุคคลที่มีตำแหน่งแห่งหนทั้งในอเมริกาเอง หรือแม้แต่ในทำเนียบประธานาธิบดีของยูเครนเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการ เปิดเผยในเรื่องนี้อย่างชัดเจนมากนักกันนะคะ ซึ่งเรื่องนี้สกอตต์ เบสเซนต์รัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหรัฐก็ให้สัมภาษณ์กับ Fox News นะคะว่าไม่ได้มีแผนการลงนามแต่อย่างใดนะคะ ขณะที่ ทำเนียบขาวทำเนียบประธานาธิบดียูเครนแล้วก็รวมถึงสถานทูตยูเครนประจำกรุงวอชิงตันดีซีก็ยังไม่ได้ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่อย่างใดค่ะ แต่ที่ มีความน่าสนใจก็คือว่าถึงแม้ว่ายังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการกับการยอมแล้วในครั้งนี้ของยูเครนเนี่ยนะคะ แต่มันก็มีการออกมาของเซเลนสกี้ค่ะที่ออกมาพูดว่าเขาต้องการจะแก้ไขสิ่งต่างๆให้ถูกต้องและก็พร้อมจะลงนามข้อตกลงเรื่องแร่ธาตุกับสหรัฐทุกเวลาและทุกรูปแบบที่สะดวกเลยนะคะ หลังจากที่ทะเลาะกับทรัมป์ไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องฉาวโฉ่ไปทั่วโลกเลยเนี่ยนะคะ ท่าทีอ่อนข้อของเซเลนสกี้นั้นมีขึ้นเพียงหนึ่งวันค่ะ หลังจากที่ทรัมป์สั่งระงับความช่วยเหลือทางทหารต่อยูเครนนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการพลิกนโยบายครั้งสำคัญของอเมริกาเลยค่ะ และก็ยังเป็นการส่งสัญญาณถึงการที่อเมริกาไปเข้าข้างรัสเซีย ซึ่งนี่เรียกว่าเป็นการพลิกประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของการเมืองของอเมริกาเลยก็ว่าได้กับท่าทีของทรัมป์ในครั้งนี้นะคะ เซเลนสกี้ได้มีการทวิตข้อความผ่านทาง X ค่ะ บอกว่า พวกเราทุกคนไม่มีใครต้องการสงครามที่ไม่จบสิ้น ยูเครนพร้อมจะเข้าสู่โต๊ะเจรจาให้เร็วที่สุด ไม่มีใครต้องการสันติภาพไปมากกว่าชาวยูเครนอีกแล้ว ทีมงานของผมพร้อมที่จะทำงานภายใต้ภาวะผู้นำที่เข้มแข็งของประธานาธิบดีทรัมป์เพื่อบรรลุสันติภาพที่ยั่งยืนค่ะ ซึ่งถ้อยแถลงนี้เนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นถ้อยแถลงที่ชัดเจนเลยว่าเซเลนสกี้นั้นตั้งใจจะเน้นย้ำว่ายูเครนเนี่ยซาบซึ้งในบุญคุณของอเมริกาอย่างยิ่งเลยนะคะ หลังจากที่เคยถูกรองประธานาธิบดีเจดีแวนส์ตำหนิเซเลนสกี้ว่าไม่สำนึกบุญคุณของอเมริกา พอคงจะไปตั้งสติได้แล้วเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นก็เลยมีโอ้ยพลังพลูถ้อยคำสำนึกบุญคุณมาเต็มไปหมดเลยเลยบอกว่าเราตระหนักดีว่าอเมริกาทำมามากแค่ไหนเพื่อช่วยให้ยูเครนสามารถคงไว้ซึ่งอธิปไตยและเอกราช การพบปะของเราที่วอชิงตันไม่ได้เป็นอย่างที่ควรจะเป็น ซึ่งน่าเสียใจที่มันเป็นไปเช่นนี้ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องแก้ไขสิ่งต่างๆให้ถูกต้องนะคะ ผู้นำยูเครนยังให้กรอบกว้างๆที่จะนำไปสู่ข้อตกลงสันติภาพ ซึ่งเขาก็บอกว่าควรจะเริ่มจากการปลดปล่อยนักโทษ แล้วก็ยุติการโจมตีทั้งทางอากาศและก็ทางทะเล หากว่าทางรัสเซียยอมทำในแบบเดียวกันค่ะ และเขาก็บอกอีกว่าหลังจากนั้นเราก็จะก้าวเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปอย่างรวดเร็ว และจะทำงานร่วมกันกับสหรัฐ เพื่อนำไปสู่ข้อตกลงสุดท้ายที่เข้มแข็งนะคะ นี่เป็นท่าทีล่าสุดของเซเลนสกี้หลังจากที่อเมริกาตัดยุติเรื่องของการช่วยเหลือทางทหารไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เองค่ะ ท่าทีของเขาก็อ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะคะ ขณะที่ ทำเนียบของรัสเซียเองนะคะ ก็ชี้ว่าการที่สหรัฐตัดสินใจตัดความช่วยเหลือด้านการทหารกับยูเครน ถือเป็นก้าวย่างสำคัญที่จะนำไปสู่สันติภาพค่ะ โดยรัสเซียยังคงรอดูท่าทีต่อเอ่อของทางโดนัลด์ทรัมป์ต่อไปเนี่ยนะคะ ขณะที่การตัดสินใจในครั้งนี้ของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยการที่เอ็นเอียงไปทางฝั่งของรัสเซียขนาดนี้อย่างเห็นได้ชัดเนี่ยก็ทำให้สมาชิกพรรคเดโมแครตต่างออกมาโวยวายกันเป็นการใหญ่ทีเดียวค่ะ ต่อการเอ็นเอียงไปยังรัสเซียซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของอเมริกาเลยนะคะ การที่ทรัมป์พลิกจุดยืนไปเข้าข้างรัสเซีย ถือเป็นความเปลี่ยนแปลงด้านภูมิรัฐศาสตร์ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายชั่วอายุคนของอเมริกาค่ะ ตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา รัฐบาลไม่ว่าจะสายเดโมแครตหรือว่าริพับลิกันนั้น ยึดถือนโยบายปกป้องคุ้มกันยุโรปจากการรุกรานของมอสโกนะคะ โดยคาดว่าทรัมป์จะมีการชี้แจงแนวทางยุติสงครามรัสเซียยูเครนเพิ่มเติม ระหว่างการแถลงนโยบายประจำปีต่อสภาคองเกรสในช่วงเย็นของเอ่อวันสองวันนี้แหละนะคะ อันนี้ก็เป็นท่าทีล่าสุดซึ่งดูแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเนี่ยนะคะ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งของอเมริกาทั้งของยูเครนเนี่ยนะคะ แต่ว่าดูจากท่าทีของเซเลนสกี้แล้วก็น่าจะยอมแล้วล่ะค่ะ ทีนี้มันมีปัจจัยสำคัญค่ะเดนคิดว่าอันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เซเลนสกี้ ยอมศิโรราบต่ออเมริกา ถึงแม้ว่าจะมียุโรปสนับสนุนหนุนหลังอยู่ก็ตามนะคะ เพราะถ้าหากว่าเรามองแบบนี้นะคะว่าถ้าหากว่าวัดพลังกันแบบตัวตัวแล้ว ระหว่าง กองกำลังนาโต้กับรัสเซีย โดยที่ไม่มีอเมริกาอยู่ด้วยไม่เกี่ยวข้องด้วยเลยเนี่ยถ้าวัดกันแบบตัวตัวงานนี้เลยทำให้เซเลนสกี้เองก็น่าจะรู้คำตอบว่าใครกันแน่ที่ได้เปรียบเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าไม่มีอเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็เลยจะเป็นคำตอบที่ทำให้ยูเครนนั้นก็ต้องยอมยอมศิโรราบยอมให้กับอเมริกา ไม่ว่าเขาจะต่อรองเรื่องของแร่ rare earth ขนาดไหนก็ตามเนี่ยนะคะ มีการรายงานที่น่าสนใจมากนะคะ ตัวเลขนี้น่าสนใจมาก เป็นการรายงานของสำนักข่าวอัลจาซีราค่ะ ซึ่งเขาก็ได้มีการเปรียบเทียบนะคะ อย่างที่บอกว่าก็เป็นการเปรียบเทียบวัดพลังกันระหว่างกองทัพนาโต้กับรัสเซีย ถ้าหากว่าไม่มีอเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยต้องย้อนกลับไปนะคะว่าเมื่อวันที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยทางผู้นำยุโรปได้บรรลุข้อตกลงร่วมกับยูเครน สี่ ข้อ เหมือนกับมาเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นให้คำมั่นกับยูเครนว่าเฮ้ยไม่ต้องกลัวนะนาย นายยังมีเรา <laughs> นายยังมีเราคอยช่วยเหลืออยู่นะคะ ไม่ต้องกลัว นายยังมียุโรปนะคะ ยังมีนาโต้เนี่ยอยู่ข้างนายอยู่รับประกันความมั่นคงให้กับยูเครน ในขณะที่เมื่อวันจันทร์ที่ สาม มีนาคม โดนัลด์ทรัมป์เองก็มีคำสั่งให้ระงับการสนับสนุนทางทหารแก่ยูเครนชั่วคราว แล้วก็เกิดการวิวาทะกันระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับทางเซเลนสกี้ด้วย ซึ่งงานนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้นำไปสู่การรายงานข่าวชิ้นนี้ของอัลจาซีรานะคะ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวก็ก่อให้เกิดคำถามว่าบรรดาสมาชิกนาโต้ในยุโรปจะมีความแข็งแกร่งพอที่จะรับประกันความมั่นคงและความปลอดภัยให้กับยูเครนได้จริงหรือไม่ หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยนาโต้หรือว่าสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือมีทั้งหมด สามสิบสอง ประเทศนะคะ ตามข้อมูลในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งส่วนใหญ่นั้นเป็นประเทศในแถบยุโรปแล้วก็อเมริกาเหนือ ซึ่งหากรวมกับกองทัพสหรัฐนะคะ ถ้ารวมกับกองทัพสหรัฐจะมีสมาอาณาสมาชิกนาโต้เนี่ยจะมีกองกำลังมากถึง สอง ล้านนายค่ะ ซึ่งรวมถึงกองทัพขนาดเล็กที่ได้รับมอบหมายปฏิบัติตามคำสั่ง ของนาโต้โดยตรงด้วย สหรัฐเป็นสมาชิกนาโต้ที่มีทหารประจำการมากที่สุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนนาย รองลงมาก็เป็นตุรกีค่ะ มีทหารประจำการอยู่ สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพัน นาย ส่วนฝรั่งเศสกับอังกฤษซึ่งเป็นผู้นำในการประชุมผู้นำยุโรปกับยูเครน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นมีทหารประจำการอยู่ สองแสนห้าพัน นาย ฝรั่งเศสเนี่ย สองแสนห้าพัน นาย แล้วก็อังกฤษเนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน นาย ก็ไม่ได้เยอะอะไรเลยเนี่ยนะคะ นอกจากนี้นาโต้ยังมีอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากค่ะ ทั้งเครื่องบิน เจ็ดพัน ลำ รถถัง หกพันแปดร้อย คัน เรือรบ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลำ แล้วก็เรือบรรทุกเครื่องบิน หก ลำ ทีนี้มาดูทางฝั่งของรัสเซียบ้างนะคะ ในขณะที่รัสเซียมีทหารประจำการอยู่ราวๆ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น นาย มีคลังแสงขนาดใหญ่มากเช่นกันค่ะ มีเครื่องบินเนี่ย สี่พัน สองร้อยเก้าสิบสอง ลำนะคะ รถถัง ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คัน เรือรบ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ลำ แล้วก็เรือบรรทุกเครื่องบิน หนึ่ง ลำ นอกจากนี้สหรัฐก็ยังมีฐานทัพประจำการอยู่ในยุโรปอยู่หลายแห่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม เยอรมนี โปแลนด์ อิตาลี สเปน กรีซ แล้วก็ตุรกี รวมๆแล้วเนี่ยมีกองกำลังอยู่ในยุโรปประมาณ หกหมื่นห้าพัน นาย พร้อมกับคลังแสงอาวุธที่ทันสมัยค่ะ ซึ่งรวมไปถึงคลังอาวุธที่จัดเตรียมไว้ล่วงหน้า หก แห่งในยุโรป พร้อมกับรถถังแล้วก็ยานเกราะ ฝูงบินทางอากาศ แปด ฝูง เรือพิฆาตของกองทัพเรือ สี่ ลำ แล้วก็ระเบิดนิวเคลียร์ประมาณ ร้อย ลูกนะคะ แล้วก็สหรัฐยังมีทหารประมาณ หนึ่งหมื่น นาย ที่ประจำการหมุนเวียนในโปแลนด์ด้วยค่ะ ขณะที่รัสเซียไปดูรัสเซียกันบ้างนะคะ รัสเซียก็มีกองประจำการเอออยู่ในต่างประเทศเช่นเดียวกัน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศที่เคยอยู่ภายใต้สหภาพโซเวียตมาก่อนนะคะ ก็มีการเปิดเผยข้อมูลจากมูลนิธิจอร์เจียเพื่อการศึกษาด้านยุทธศาสตร์และระหว่างประเทศบอกว่าในปี หกเจ็ด นั้นรัสเซียมีฐานทัพขนาดใหญ่ สอง แห่ง ในเบลารุส ในคาซัคสถาน สอง แห่ง ในอาร์เมเนีย สอง แห่ง ในดินแดนที่เป็นข้อพิพาทในเซาท์ออสซีเซีย และก็อับคาเซียของจอร์เจีย ในคีร์กิสถาน ทาจิกิสถาน คาซัคสถาน และภูมิภาคทรานิส ทานิสเตรียที่แยกออกไปของมอลโดวา ประเทศละ หนึ่ง ฐานทัพค่ะโดยสหรัฐนั้นถือว่าเป็นผู้รับประกันความมั่นคงให้กับยุโรปมาตั้งแต่สมัยสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งเป็นช่วงที่สหรัฐร่วมก่อตั้งนาโตและส่งทหารหลายแสนนายไปยังยุโรปนะคะ เพื่อต้านอิทธิพลของสหภาพโซเวียต แล้วก็ช่วยรับประกันความมั่นคงให้กับยุโรปมาตลอดนับตั้งแต่นั้นค่ะ นั่นเท่ากับว่าถ้าหากว่าถอนกำลังมีการถอนกำลังทหารออกจากยุโรปในภูมิภาคนี้จะต้องมีการจัดตั้งกองทัพเพิ่มอีกกว่า หกหมื่น นายค่ะ เพื่อที่จะทดแทนกำลังทหารของอเมริกาที่จะถอนการประจำการออกไปจากในยุโรปนะคะ ซึ่งนอกจากส่งทหารให้กับยุโรปแล้ว สหรัฐก็ยังให้เงินงบประมาณสนับสนุนทางทหารแก่นาโต้ด้วยค่ะ อย่างในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยรวมๆแล้วก็ประมาณ แปดแสนหกหมื่น ล้านดอลลาร์นะคะซึ่งมากกว่างบประมาณสนับสนุนจากสมาชิกนาโต้ประเทศอื่นๆถึง สอง เท่า แล้วก็พอเกิดสงครามยูเครนเอง อเมริกาก็ให้ความช่วยเหลือทางทหารโดยตรงกับยูเครนไป หกหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ แล้วก็รวมๆกับความช่วยเหลือด้านอื่นๆแล้วก็ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ ขณะที่ยุโรปนั้นให้ความช่วยเหลือกับยูเครนไปแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ รวมงบประมาณให้ความช่วยเหลือทหารโดยตรงอีก ห้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ค่ะอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่านาโต้จะมีงบประมาณมากมาย แต่ว่าในมุมของสำนักข่าวจาซีราที่วิเคราะห์ในมุมนี้นะคะ ก็มองว่ายังไงก็ตามเนี่ยสมาชิกนาโต้ยังคงต้องพึ่งพาสหรัฐอย่างหนักในการป้องกันภัยคุกคาม ขณะที่ทรัมป์ก็ได้เรียกร้องให้ยุโรปเพิ่มงบประมาณทางกลาโหมเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งโดยสรุปแล้วเขาก็มองว่าถึงแม้ว่าศักยภาพของกองทัพของรัสเซียอาจจะไม่ได้แบบเทียบเท่า กองทัพของนาโตแต่อาจจะเป็นบททดสอบยุโรปเป็นบททดสอบของยุโรปที่มีความยากมากขึ้นถ้าหากว่าสหรัฐถอนตัวออกจากความช่วยเหลือในภูมิภาคนี้ไปจริงๆเพราะว่า ถึงแม้ว่าจะมีงบประมาณมากกว่ามีอะไรที่มากกว่าเนี่ยแต่ถ้าหากว่าอเมริกาซึ่งถือว่าเป็นกำลังหลักถอนกำลังออกไปเนี่ยอันนี้ก็คงจะสู้ได้ลำบากเลยทีเดียวนะคะซึ่งงานนี้ยังไงเสียถ้าดูแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะยังไงนาโต้หรือยูเครนเองหรือว่านาโต้เองก็ยังต้องพึ่งพาสหรัฐอเมริกาอยู่ดีค่ะซึ่งก็มองว่าทรัมป์เองก็คงจะอ่านเกมนี้ออกนะคะว่าตนเนี่ยถือไพ่เหนือกว่าเพราะฉะนั้นก็เลยสามารถที่จะกดดันแล้วก็เรียกร้องในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้อย่างเต็มที่สิ่งที่เขาต้องการในขณะนี้จากยูเครนก็คือสิทธิ์ที่จะได้เข้าไปบริหารจัดการแร่ rare earth ในยูเครนค่ะเราจึงเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ในห้องทำงานรูปไข่จนปัจจุบันทรัมป์ก็มีมาตรการในการกดดันกดดันกดดันเซเลนสกี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเขาก็ได้มีการทวิตข้อความว่ายอมแล้วจ้ายอมทุกอย่างแล้วจ้าอยากได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะ ทำให้นะคะเขาเรียกว่าอะไรคะยอมทุกอย่างนะคะยอมแก้ไขข้อผิดพลาดพร้อมเซ็นข้อตกลงเรื่องของแร่ทุกเมื่อเมื่อทำต้องการนะคะอ่านี่แหละก็อาจจะมีปัจจัยส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ยังไงเสียเนี่ยเขาก็ยังต้องง้อสหรัฐอยู่ดี